พวกคุณแท้ๆพวกคุณยังไม่บอกไม่กล่าวอะไรเลย
อ๋อไม่ใช่ A G N หก G C Q ไม่คือมันมันมันคล้ายๆ G ไงมันคล้ายๆ G
ผมเดินสวนพวกคุณ
ผมเป็นคนดีนะครับ ผมเป็นคนดีครับคุณคุณต้องเชื่อผมนะ
ผมเดินสวนพวกคุณแท้ๆพวกคุณก็ไม่บอกว่าผมเดิน
A
สวนพวกคุณ
A G N หก G C Q ครับ
อืม
สวัสดี อยู่กับผมนิกฟิลลี่ แล้วก็เกม Goose Goose Duck เอ้ยกว่าจะได้พูด เอาเป็นว่าผมได้เป็นนักชันสูตร และก็ตัวขาวบริสุทธิ์ และผมก็เล่นไม่เป็นแบบสุดๆซึ่งผมก็ได้เดินอยู่ตรงนั้นแบบเป็นล้านกว่ารอบ แล้วผมก็ได้เปิดไอ้ภายแนะนำขึ้นมา แล้วก็เลื่อนหา ผมก็ได้เลื่อนหาอยู่หลายนาที แล้วผมก็ได้อยู่กับบทบาทนั้น จึงได้อ่าน แล้วก็เข้าใจ ผมก็ไม่ทำอะไรเลยในเกมนี้ได้แค่เดินเล่นก็เฝ้าดูเพื่อนตายทีละคน ตาย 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 แล้วผมก็ได้วิ่งไปเจอกับคนคนนี้ แล้วผมก็คิดว่าเขาเป็นเป็ด ผมจึงเลยพยายามวิ่งหนีเขา ผมก็เลยพยายามวิ่งไปเป็นตูน ผมพยายามวิ่งให้เร็วที่สุด แล้วผมก็เลยสักขลาดเขาออกจากผมได้ เพราะผมต้องการอยู่คนเดียวเพื่อให้ได้ตัวเองได้ ว่าผมเป็นคนทำให้เพื่อนต้องตาย และทำให้เพื่อนๆแพ้ในเกมนี้
จบเกมเรียบร้อย ว่า
เป็นไงบ้างวะ
ต้องเป็น